ดีดาดีดาปาดีดาปาดีดาปาปาดีดาดีดาปาดีดาปาดีดาปาปาดาดีดาดีดีดา ดาดีดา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  ดีดาดา ยังไม่รู้ ว่ายังมีอีกไหม ใครสักคนที่ทำอะไรคล้ายๆกัน ไม่เบื่อและหายไปรักฉัน ที่ฉันเป็น จะดีไหม ทุกทุกครั้งในตอนที่ฝนตก แล้วมีเธอตากฝนไปด้วยกันถึงจะป่วยเกือบจะตายแล้วฉันจะคอยดูแลเธอเองพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ถ้ามีใครใครสักคนมาอยู่เคียงข้างข้างกายเป็นไปได้ไหมได้ไหม ได้ไหมเธอ อยากเรียกที่รักสักครั้งให้เธอได้ยิ้มได้เขินจนหน้าแดงแล้วจะหอมแก้มแดงแดงสักครั้ง ดีดาดีดาปาดีดาปาดีดาปาปาดีดาดีดาปาดีดาปาดีดาปาปาลาลิลาลิลาลา ดาดีดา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  ฮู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 